สวัสดีค่ะทุก
สวัสดีค่ะ
คนวันนี้เราก็จะมาทำคลิปสีม่วงรอบตัวนั้นก็คือคุณน้องคุโรมิกันนั่นเองค่ะ
ค่ะตัวของพี่เอย่าก็คือจะเป็นมีผมสีดำๆม่วงๆใช่ไหม
ค่ะตัวของพี่อาคือ แบบนี้ค่ะ สี ดำดำดำกับม่วงค่ะใส่ชุดสีดำหมดเลยเพราะหนูชอบ
ใส่ชุดสีดำ ส่วนตัวแม่ปิงก็คือ
ม่วง
ม่วงนะคะเสื้อม่วงผมม่วงเลยนะ
แม่ม่วงหมดเลยเดี๋ยวหนูชอบแบบไหม
เดี๋ยวเราจะมาแข่งกัน
แข่งกันทำบ้านคุโรมิกันนะคะ
ทำบ้านแบบไหนอ่ะคือหาของสีม่วงเหรอ
คือไม่ต้อง
แล้วมาตกแต่งเหรอ
ใช่ค่ะก่อนเลยเราไปหาของสีม่วงกันก่อนเลยค่ะ
แล้วมาตกแต่งที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวไปกดตัว
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
ที่แรกที่เราจะไปก็คือนะคะก็คือร้านน้องหมีน่ะนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็จะไปช้อปปิ้งเครื่องแต่งหน้าของร้านกันก่อนเลยค่ะ
ไปที่ไหนก็ได้ใช่ไหมแล้วแต่ใจชอบ
ที่ช็อป ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่จะไปที่ช้อปปิ้งเครื่องแต่งหน้าก่อนนะเพราะ อันเนี้ยพี่ขับไม่ดูเลยค่ะโก
ส่วนแม่นะไม่ไปเครื่องแต่งหน้าแม่จะมาที่บ้านคุณตา
แล้วคุณทำไมอ่ะ
มาหาของสีม่วงไง
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วแต่จำได้ว่าบ้านคุณตามันมีของสีม่วงอยู่เด้
เยอะเลยแหละของสีม่วงบ้านคุณตา
เยอะเลยใช่มันอยู่ชั้นสองอ่ะมันอยู่กับน้องอ่ะ
โอ้แม่เห็นหลายๆอย่างเลยเดี๋ยวแล้วแม่จะเอาอะไรใส่ไปดีอ่ะ
ชั้นสองบ้านคุณตามีกล่องอยู่ค่ะแม่
ชั้นสองบ้านคุณตามีกล่อง
ใช่ค่ะ
อ๋อแม่เห็น
แถมมีของสีม่วงอีกด้วยเยอะแยะมากมายเลย
แม่ ถืออันนี้ก่อนของแม่นะแม่เจอแชมพูแล้ว
จำปุกสีม่วงอ่ะ
แม่จะเอาแชมพูสีม่วงไปด้วย
มัน เดี๋ยวหนูก็จะถือถุง
เพื่อนๆช่วยมองช่วยแม่มองหน่อยนะว่ามีอะไรมั่ง
ช่วยพี่มองด้วยนะคะทุกคน
นี่เทียนค่ะแม่ได้เทียนสีม่วงแล้ว
หนูได้ที่รัดคอคุโรมิแล้วนะแม่
แล้วก็หมอนค่ะ
หนูได้ที่รัดคอคุโรมิแล้วน่ารักมาก
หมอนเอาไปไม่ได้นะ หมอนม่วงอันนี้เอาไปไม่ได้
อะไรหรอ
เนี่ย
อ๋อมันติดอยู่กับโซฟาจ้ะพี่
กลมๆ แล้วก็
ตรงนี้
อุ้ยขนมปังน่ากินจัง
อันนี้ก็จะเอาเป็นอันนี้นะคะทุกคน
เงี่ยมกินซะหน่อยอร่อยแซ่บเวอร์
แล้วก็อันนี้
นี่ดอกไม้สีม่วงขอหน่อยนะคุณพี่อุ้ยโน้ตบุ๊กสีม่วงขอหน่อยนะคะ
นั่นลูกสีม่วงโอ้
เลิศเลยค่ะ
แม่
มีอะไรอีก
เอาของเขามาดีมากเลยนะเนี่ย
ดึงดึง
ของพี่ไปช้อปปิ้งถึงเลยเนี่ย
มีอาหารแมวแต่เราไม่ได้เลี้ยงแมวอ่ะเราไม่เอาดีกว่า โอ้ยมีของน้องเต็มเลยอ่ะมันมีติ่มด้วยกินติ่มก่อนนะ สีม่วงด้วยน่ารักจิมจิม น่ากินมากเลยฮะ เงี่ยม
นี่นะคะทุกคนส่วนพี่ก็จะไปหาของช้อปปิ้งแต่งหน้านะเพราะพี่ชอบเป็นของแต่งหน้ามากเลยเพราะมัน
ไปชั้นสองก่อน เลิศมากอันนี้อะไรเนี่ย
สำคัญกับพี่ที่สุดของแต่งหน้าน่ะ
ขนไปหมดเลยเกมเกิมเอาไปแต่งบ้านด้วยใช่ไหมพี่เอแม่ต้องแต่งบ้านด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปที่ตกปุยกันเลยนะคะฟ
ชุดสวยจังเลยูยืมหน่อยนะ ใส่ไปแล้วเหรอเนี่ยโอ้ my god
นี่นะคะทุกคนแล้วเราก็จะไปที่ต่อไปของพี่ก็คือที่ร้านแต่งตัวร้านแต่งตัวพี่จำได้นะคะร้านเนี้ยมัน
โอ้มีลิปสีม่วงด้วยจ้ะ
มีของสีม่วงเยอะเลย
ของแม่ก็มีลิปสีม่วงอะ
เล็บสีม่วง
ลิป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 
ลิป สีม่วงโอเค ที่นั่นก็มีหรอที่
โอ้ my god ที่นี่ร้องเพลงได้ด้วยนะ
ชื่อคือมาเพื่อใจเนาะร้องได้สบายเลย มาตั้งใจ
เป็นใครกันเนาะเฮ้ยมีน้องหมาด้วยอ่ะหมาดูดีคอนสีม่วง
ควรว่าไงกันวะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ ร้านเขาฝากของเราก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะไป
มีเก้าอี้สีม่วง
ตะลุยหาของสีม่วงกันก่อนเลยค่ะ
แม่ใส่ไม่ได้แล้วอ่ะพี่เอทำไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
กล่องมันเล็กไปแล้วอ่ะ
กล่องเล็กไปเหรอก็เอากล่องจากบ้านคนนี้สินี่ไงกล่องเอากล่องไหนอ่ะกล่องอยู่ไหนอ่ะกล่องตรงนี้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนนี่เหรอเอากล่องส้มนี่เหรอ
นี่ ส้มเนี่ย
เลิศ
เลิศ
เอาเก้าอี้ใส่ลงไปได้ไหม เอาเก้าอี้มันใส่ลงไปไม่ได้อ่ะถือ
ของสีดำไม่ได้หรอ
แล้วกันงั้น มีอะไรอีกฮะสวัสดี สวัสดีนะเธอเรามา หาของสีม่วงน่ะ จะมีอะไรให้เรามั่งนี่เหรอ thank you นะ ผมเธอสวยนะเนี่ย กระโปรงเธอก็สวยนะ
แม่ก็ไปเอากระโปรงจากบ้านเขาแล้วก็มาใส่ให้เขาแล้วก็เอากระโปรงของเขาไปเลย
เหรอ
ใช่ได้
ได้ไหมอ่ะ
ทำได้
จริงอ่ะ
จริงๆ
ไม่เป็นการรบกวนเขาเกินไปใช่ไหม
ไม่หรอกแม่ อย่าไปคิดเยอะ
อย่าไปเยอะ เฮ้ยอันนี้แม่ถือได้แต่ว่าอันนี้แม่จะถือไม่ได้อ่ะสิ
อะไรเหรอ
ทำไงดี ตอนนี้เราจะทำอย่างไรโปรงเขาเหรอ กางเกงเขาเหรอ ขอหน่อยนะกระโปรงเธอสวยน่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่านะ
ไปหาของที่
ของแม่ลงไปข้างล่างแล้ว
หนู
เพราะแม่เอาอันนี้ไปไม่ได้
ของหนูของเต็มมือแล้วน่ะ
แม่ก็ของเต็มมือแล้ว
นี่ก็ของเต็มมือ
ถ้าอย่างนั้นเก้าอี้สงสัยต้องเอาไว้ที่นี่ก่อน เดี๋ยวไปดูของที่อื่นก่อน ไป
หนูก็จะแม่แป๊บนึงนะหนูขอเอาของฝากบ้านไว้ก่อนได้เปล่าวะ แม่ค่ะแป๊บนึงนะคะ
ได้ย่ากลับไปที่บ้านก่อนเหรอ
กลับไปที่บ้านเอา
งั้นแม่ก็กลับที่บ้านก่อนงั้น
ของไปวางหนูอะเอาของไปวาง
โอเคแม่ก็กลับมาที่บ้านแล้วฮัลโหล
เฉยๆ เอาของไปวาง
ฉันได้ของมาจำนวนหนึ่งแล้วนะ
แล้ว
เดี๋ยวฉันต้องเริ่มมาแต่งก่อน
ไปที่ต่อไปกันเลย
ไปที่ต่อไปเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะของหนูไม่พอที่ก็ต้องแต่ใช้
ที่ไหนดีอะ
แม่ลองมาดูสิหนูสวยมากเลยนะวันเนี้ย สวยมากเลยอะ
ใส่ชุดดำสวยเนาะเอย่าไปที่บ้านคุณตาเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้แม่มาที่ช็อปอะไรอะตอนเนี้ย
ชอบอะไรหรอกค่ะ จบเสื้อผ้า
ช็อปเสื้อผ้านี่แหละ
นี่ไงแม่ของสีม่วงอะ
เอาชุดเนี้ยเหรอ
ชุดสีม่วงไม่ใช่
ชุดนี้ใช่ไหม
ชุดนี้ใช่ สีม่วงแม่ค่ะอีกด้านหนึ่งเขามี
รองเท้านี้ก็สวยนะสีม่วง
ใช่ค่ะสีม่วงเอาของสีม่วงนี่แม่นี่ก็สีม่วงนั้นอะ
ฮะ
สีม่วงเขียวอะตัดกันดีออกสวย
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบ
แต่หนูเอาไปนะ
เดี๋ยวมีแก้วน้ำด้วยสีม่วงเอาไปด้วยนะ แล้วจะเอาอะไรใส่ดีอะ ไว้กระเป๋าสีม่วงใส่ลุงแม่ชอบ
แม่ห้ามเอาของสีไทยลงนะเข้าใจปะ
อย่างเงี้ยก็สายมันสีม่วงอะเอาไปไม่ได้หรออย่างนี้
ก็ได้ถ้าใครอยากเอาไปก็เอาไปได้เลย รับรองไม่มีผิด
หลอกไม่เฉย กระโปรงสีม่วงฮะ2 อัน ขวดน้ำสีม่วง
เฮ้ยเรามีกระเป๋าด้วยนะ
เอาสีนี้ไปได้ไหมอะ
เรามีกระเป๋าเดินทางด้วยนะแม่
สวัสดีค่ะคุณพี่เขาแว่นตาคุณพี่สวยมากเลยค่ะดิฉันอยากจะลองนะคะโอ้ยมันเข้ากับดิฉันมากเลยค่ะคุณพี่ค่ะคิ
มันขาวตรงไหนแม่ไม่เข้ากับหนูมัน
ดิฉันขอยืมหน่อยนะคะตาคุณพี่สีฟ้าไม่เหมาะหรอคะเหมาะกับดิฉันมากกว่านะคะเพราะว่าดิฉันจะคือ
มะคุโรมิ
คุโรมุค่ะคุโร
คุโรมิค่ะไม่ใช่คุโรมุ
เอเอาอะไรอีกดีนะคนนี้ก็แว่นตาสวยนะ
สีไม่ม่วงเหมือนแม่เลยนะ
เขาถ่ายอยู่นะเนี่ยขอบคุณนะ ไม่คืนนะแว่นตาเนี่ย
สเปรย์
ร้านตัดผมนี้โอ้ my god
มีสเปรย์มีสเปรย์สีม่วงมีสเปรย์สีม่วงด้วยนะแม่เราบอกให้รู้อ่ะเดี๋ยวหนูจะไปเอาสเปรย์สี
ไม่พลาดแน่นอน สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงก็คือดิฉันรู้สึกว่าดิฉันอยากจะได้แนวคุโรมินะคะผมแล้วก็การแต่งตัวแนวคุโรมิอะค่ะ ค่ะเดี๋ยวดิฉันดูให้นะคะที่นี่มีสเปรย์นะ สีสันสดใสนะคะ เป็นสีคุโรมินะคะ คุณลองไหมคะเดี๋ยวดิฉันจะลองให้นะคะโอ้สีนี้รสมากเลยค่ะ ดิฉันชอบเลยสีนี้นะแล้วมีสีอื่นอีกไหมคะสีอื่นเหรอคะเดี๋ยวดิฉันดูก่อนนะ น่าจะมีประมาณนี้ค่ะไม่น่าจะมีเกินนี้แล้วค่ะ อ๋อเหรอคะโอเคงั้นไม่เป็นไรค่ะงั้นดิฉันรับสีนี้นะคะได้ค่ะทั้งหมด$2ค่ะได้ค่ะ ตังค่ะชุบชุบไปแล้วนะคะ ฮัลโหลตอนนี้เราอยู่กันของแม่นะของแม่อยู่ที่ร้านเครื่องสำอางและก็มีถ่ายสติกเกอร์ลายด้วยเนี่ยต้องการอะไรถามฉันได้นะอ๋อพอดีว่าอ๋อขอโทษขอโทษค่ะพอดีฉัน ต้องการของสีม่วงนะคะ อ๋อได้เลยค่ะ ลองดูได้เลยนะคะมีหลายอย่างแล้วฉันเจอแล้วค่ะรู้สึกว่าจะเป็นมาร์คยูนิคอร์นอีกแล้วค่ะที่ฉันเจอนะ
มันคือของแมวเหนียว
จริงเหรอ
ใช่
ที่นี่ร้านของแมวเหมียวเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ของแม่ อย่างอื่นคือของคนอันนี้ของคนนะจะแม่นี่คนใส่ได้ด้วยจริงๆอันนั้นมันเป็นของแม่แต่คนใส่ได้เฉย
นี่ไงสีม่วง เหรอ
<laughs> ตลกอ่ะ
ของแมวแต่คนใส่ได้เนี่ยนะ
ใช่ มันก็ไม่แปลกดีนะแม่ที่แมวจะใส่ได้แต่คนจะใส่ไม่ได้
แล้วนี่มันเครื่องสำอางแมวหรือเครื่องสำอางคนอะไรเงี้ย
เครื่องสำอางคนสิคะแม่
อ๋อฉันเอาอันนี้ดีกว่า palette อันนี้ สีม่วงแล้วก็ blush on สีม่วงเขียนตาสีม่วงแล้วก็
หาของสีม่วงก่อน
สติกเกอร์พระจันทร์สีม่วง big eye สีม่วงแล้วก็ ที่แต่งหน้าสีม่วงสวยๆอย่างนะ
น่ารัก
แม่รู้แล้วว่ากุญแจนี้จะต้องเอาไปเปิดตรงนี้แน่ๆเลยนั่นได้เป็นอะไรมาเนี่ย
ไม่ อะมันไม่ใช่ของสี
อ๋อได้เป็น
ไม่ใช่ของสีฟ้าอยู่ดี
ไม่ใช่ของสีม่วงแต่แม่ก็ขอไปหน่อยนะเพราะว่ามันคือความลับของที่นี่นะ
ใช่ หนูไม่ขอไปเพราะมันไม่ใช่สีม่วง
โอ้ยคุณ makeup artist คุณดูสวยมากเลยนะคะสีผมคุณม่วงสวยมากเลยดิฉันชอบมากเลยค่ะแต่วันนี้ดิฉันต้องขอตัวก่อนนะคะไม่มีเวลาว่าง
แม่ มีลิปสติกสีม่วงสองอันเลยเห็นไหมไอ้อีกอันหนึ่งอยู่ข้างบน
โอ้ โอ้ใช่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 แม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้วแม่ต้องเอาไปก่อนนะ
ใช่หนูจะไปเอา
แม่กลับไปที่บ้านก่อน
หนูจะไปเอาไอติมสีม่วงหนูจะไปหาความลับแล้วก็เอาไอติมสีม่วงไปดีกว่า หยิบ candy ไป ทำความลับดีกว่า
ใช่ย่าไม่อดไงย่ามีของกินตลอดเลย
ยังไม่อดหรอใช่ แล้วนี่ไงหนูหาความลับเจอครบแล้วไอติมเปลี่ยนสีแล้ว
ร้านหมวก
มีหมวกแก๊ปด้วยนะ หนูจะบอกว่ามีหมวกแก๊ปด้วยนะ
มาช้อปปิ้งหมวกกันดีกว่าทุกคน
มีหมวกแก๊ปด้วยนะแม่จะบอกให้รู้ว่า
เจอหมวกสีม่วงสวยๆเยอะเลยสวัสดีค่ะ แว่นคุณสวยจังเลยนะคะอ๋อสวัสดีครับ แว่นผมเหรอครับใช่ค่ะแว่นคุณสวยมากเลยฉันขอยืมหน่อยนะหมวกด้วยค่ะโอ้ เท่ระเบิดไปเลยค่ะฉันชอบค่ะฉันขอเซตนี้นะ แล้วก็ไหนมีสีม่วงอีกไหม อันนี้ก็สวยนะคะม่วงม่วงแดงแดง
อันนี้ม่วงดำคุโรมิชัวเป็ด
อืมนี่เหรอ
ม่วงดำคุโรมินะ
มันออกไม่ม่วงเท่าไหร่เนาะ
มันก็ออกม่วงม่วงชมพูชมพูนั่นแหละแม่
อะค่ะฉันสวยมากเลยชุดนี้ อะค่ะฉันชอบค่ะเอาเท่านี้ละค่ะอ๋อได้เลยครับทั้งหมด2,000เหรียญครับได้ค่ะจัดไปค่ะ
โอ้โห2,000 เหรียญนี่เยอะมากเลยเหรอแม่ยอมซื้อเหรอ
ซื้อสิเย้ จ่ายแล้วนะไปแล้ว
เราได้ไอติมไม่อดอยากแล้วจ้ะเดี๋ยวหนูขอเอาของไปที่บ้านเก็บบ้านก่อนนะพอดีมือหนูล้นทะลักไปแล้วอ่ะ
ได้เลยจ้ะ อุ๊ยน้องคนนี้หมวกเท่มากเลยนะฉันขอซื้อต่อได้ไหมได้เลยฮะโอ้ยขอซื้อต่อหน่อยนะเสื้อก็สวยนะเนี่ย เอายังไงดีล่ะเอ๊ะแต่ก็เสื้อเหมือนของเราเดะเลยไม่เอาดีกว่า
ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องไปเอาอ่ะ
ฮะ
หนูจำได้ว่าที่โรงพยาบาลมีเก้าอี้สีม่วงอยู่หนึ่งอันนะ
เหรอคะ
ใช่ ไปลองไปดูสิ
โรงพยาบาล
นี่ไง
โอ้ยเก้าอี้เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้แม่นี่
แม่จะหอบกลับยังไงอะถือกลับ
นี่ หอบกลับ ก็ใช้มือมือเปล่าๆของเรานั่นแหละถือกลับ ถ้ามือเลยทั้งสองข้างก็เอาของไปเก็บบ้านก่อนสิ
อืม มาโรงพยาบาลตามที่ลูกบอกแล้ว
มันสวยมากเลยนะจะบอกให้หนู
โอ้โหคุณหมอนอนนิ่งเลย
ใช่แล้วแหละคุณมัน
มันก็ เอาเก้าอี้กลับบ้านหน่อยละกันนะคุณหมอ อ่าพี่มาทำอะไรคะหนูเป็นคุณหมอแล้วคะพอดีพี่มาหาของสีฟ้าที่นี่อะค่ะ
ของสีฟ้าไม่ใช่ของสีม่วง
แล้วเก้าอี้เอาไปไม่ได้เหรอ ของสีม่วงพูดผิดค่ะ อือหือคนป่วยเต็มเลยเราจะไม่สบายทุกคนเนี่ย อ่ามีอะไรอีกอะ
ไปที่ต่อไปกันเลยจู้
โอ้มีโทรศัพท์สีม่วงด้วยขอหน่อยนะคุณหมอ โทรศัพท์วินเทจอะ
แม่ค่ะทำไมที่บ้านหนูมีเพื่อนแล้วนะเพราะหนูมีบาร์บี้เป็นเพื่อนหนู ของหนูยังไม่เยอะพอสมควรเลยนะแต่หนูมีกระเป๋าตังค์ติดอยู่ที่ตัวด้วยนะแต่ไม่อยากใช้
เออตอนนี้เรากำลังส่วนทางแม่นะแม่กำลัง
นี่ค่ะ
ตกแต่งตู้เสื้อผ้า
เอาละเอามาเฮ้ยขนมปังนกไม่เอาอ่ะก็ขอกินก่อนละกันอ่ะ
ตู้เสื้อผ้ามันวางตรงไหนได้มั่งแล้วแต่เราใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ แม่ตรงโซนหนูคิดว่าตรงโซนเล็กๆแม่กำลังจะพอดีเลยนะ
ไหนว่ามีสีม่วงไม่เห็นมีสีม่วงเลย
เอ้าแม่คะแม่บางทีคุณโรมิเขาใส่ฮูดเป็นสีดำแม่ก็ใช้สีดำได้นะ
แม่ไม่เห็นมีสีม่วง ไหนดำอ่ะก็ไม่มีดำอ่ะ
มาแม่มา ก็ดำแบบนี้ไงแม่ดิ้นผ่านทำไมเนี่ย
มันไม่เห็นดำเลย
มันก็ดำแบบอ่อนๆไง
เดี๋ยวแม่ไปดูอีกตู้หนึ่งซิมันเปลี่ยนสีได้ปะ
แบบคนชอบสีอ่อนอะไรแบบนั้น
อืม
ซื้อขนมปังเก็บไปกินที่บ้านกว่าสีม่วงมันหายากอะค่ะในเกมเนี้ย
ถามจริง
จริงๆไม่ได้พูดนี่คนแล้วก็จะเก็บ กลับบ้านก่อนนะเก็บขนมปังไปกินได้ยังไม่พร้อมจัดบ้านนะเพราะว่าของหนูน้อยอะ แล้วหนูจะเลี้ยงหมาแมวด้วยนะ
เหรอ
อ่ะฮะหนูชอบเลี้ยงจ้างคน ถือหนูไว้สองคนเลย
อืม
รู้ไหมใครบ้างนี่ไงคุณปู่แค่มีแค่สองคนนี่แหละบาร์บี้กับคุณปู่
ค่ะ
สัก
แม่เริ่มแต่งแล้วนะพี่เอ
ค่ะแม่แป๊บนึงเดี๋ยวหนูเอาของเข้าบ้านเสร็จครั้งนี้หนูก็จะเก็บของแล้วก็เอามาตกแต่งโดยรวมแล้ว ถึงเวลาที่หนูต้องตกแต่งบ้างแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนพี่เอก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่แม่ปิงก็แต่งเสร็จแล้วนะคะ
ก็จะมี
คือด้านบนเนี่ยคือของพี่เอย่าด้านล่างคือของแม่ปิงใช
พี่เอย่า ด้านล่างคือของแม่เบปิง่
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เอย่ารีวิวห้องของตัวเองก่อนว่ามีอะไรมั่ง นี่โดยรวมของพี่เอย่า
อันนี้คือ พี่ก็จะมีตู้เสื้อผ้าแบบนี้นะคะแล้วก็พี่ก็เลี้ยงแมวเนาะมีอาหารแมวเป็นสีม่วงอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่มีกระจกตรงนี้ด้วยเนาะ
เดี๋ยว กระจกตรงนี้ด้วยนะคะ
มีรองเท้าเป็นสีม่วงธีมคุโรมิเลยใช่ไหมคะ
มี สี นี่ จะยิมคุโรเมะนะคะแล้วก็จะมีที่เก็บของนะคะเป็นเครื่องแต่งงานนะคะ
เครื่องสำอาง
แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นของกินเล่นแบบนี้นะคะ
มีชาไข่มุกด้วยเนาะ
ไม่ใช่ค่ะหมูด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นที่ล้างหน้า
เดินเลย หน้ามีขนมซ่อนอยู่ในที่หลังนั้นแล้วก็มีขนมปังค่ะแล้วก็มีคอมนะ
ของกินไม่อดไม่อยากเลยพี่เอ
ใช่ค่ะดูสิข้างบนยังมีเลยค่ะทุกคนเครื่องทำบิ๊กกรีส
ใช่ เหรอ ยกมานี่ได้เลยเหรอคะ
เอามาจากโรงละคร
โอ้เลิศเลยแล้วก็มีที่เต้นใช่ไหม มีลูกโป่งด้วยนะพี่เอ
ชอบเหมือนลูกโป่งด้วย
แล้วก็มีไอศครีมนี่โซนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลดเลยอ่ะต่อไปพี่เอก็เต้นรอก่อนเดี๋ยวแม่ปิงจะรีวิวมั่งนะโหพี่เอโชว์สเต็ปใหญ่เลยข้างบน เลิศเลย ต่อไปก็จะเป็นของแม่ปิงนะคะแม่ปิงก็ด้านล่างนะก็จะเป็นโซนคุโรมิเนี่ยก็จะมีสีม่วงนะคะทั้งนั้นเลยนะตู้เสื้อผ้านะคะแล้วก็ชั้นนะคะชั้นของแม่ปิงเนี่ย ก็จะมีของเต็มไปหมดเลยนะคะแบบจุกๆเลยแล้วก็ด้านบนตู้เสื้อผ้าน้องๆก็จะเห็นมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะแล้วก็จะมีตุ๊กตานะคะ แล้วก็จะมีโซนเครื่องแต่งหน้านะคะแล้วก็มีแว่นมีอะไรเก็บอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็จะมีลำโพงนะคะโทนสีม่วงเลยคือแม่ปิงก็จะเอาที่มีของที่มีอยู่นะคะแล้วก็มาเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงๆออกให้มันออกโทนม่วงคุโรมิม่วงดำเนาะที่สุดนะคะนี่แล้วก็ไปเอาตุ๊กตาจากร้านที่มันอยู่บนตึกอะพี่เอ คือร้านอะไรนะที่เขามีขายปืนฉีดน้ำด้วยนะคะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาน่าจะให้เราช็อปฟรี
นั่นแหละก็มีประมาณนี้เนาะเนี่ยเทียนเทินอะไรแม่ปิงก็เน้นสีม่วงเลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะใครคิดว่าของแม่ปิงสวยก็พิมพ์มาได้เลยนะหรือว่าถ้าใครคิดว่าของพี่เอย่าสวยหรือสวยทั้งสองคนก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้เลยนะคะในคอมเมนต์ได้เลยนะเราจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้
หรือว่าใครที่ถาม ว่า สวยหรือไม่สวยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ในใต้คลิปของเราเลยนะคะ
โอเค สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะว่าเราจะทำอะไรกันอีกเนาะคลิปนี้นะคะก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดซับ
กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เอด้วยนะ บายบาย
โอเค บ๊ายบายนะคะ
แล้วก็ระหว่างที่เพื่อนๆดูคลิปของพวกเราอยู่นะคะก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะ
กระทืบไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะโอเคค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายไปกับคุโรมิโทนสีม่วงค่ะ